Welcome to Feedpod.
ผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่รายการผีที่น่ากลัว และผีก็กลัวรายการนี้เช่นกันครับ กับผมโดยทางการครับ ผมโอ๊คเดอะช็อกกี้ช็อกกี้ นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่าเรื่องผีกันเช่น ส่วนแขกรับเชิญของเราก็เตรียมพร้อมไว้เช่นกันครับ ขอเชิญคุณ นัตตี้เดอะช็อกกี้ช็อกกี้ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมตื่นเต้นมากเลยผมไม่เคยมารายการเนี้ยครับ
สวัสดี สวัสดี ไม่เคยมาเลยเนาะ
มันไม่เคยมา ผมไม่รู้จะต้องทำยังไงต่อครับ
ให้คุณตื่นเต้นก่อนนะครับ
ตื่นเต้นมากๆเลยครับพี่ผมไม่เคยเข้ามา
นะครับ ตื่นเต้นครับ
ว่าแต่พี่ปกติครับผม
ตื่นเต้น
ยังไงครับพี่
ถ้าคุณยังตื่นเต้นอยู่ผมแนะนำครับ
แนะนำยังไงครับ
แนะนำนี้เลย
ครับ
แนะนำให้คุณดื่มน้ำขิงสมุนไพรตาจันจีลา
ครับ
เชิญนะครับ
ครับครับพี่ได้ครับผมน้ำขิงจันจิลาเหรอครับ
ใช่ครับน้ำขิงจันจีลาครับ
อ่าครับอ่าวันนี้คือต้องทำไงต่อครับตอนนี้
วันนี้คุณจะมาต้อง คุณต้องมาเล่าเรื่องผีครับ
อ๋อใช่ ผม
ครับผม
มีเรื่องที่อยากจะเล่ามากมันน่ากลัวมากเลยพี่
ครับ
เป็นสิ่งที่เจอกับตัวมาเลยแล้วมันช็อกมากๆแล้วแบบมันช็อกมันจวนจะเป็นลมได้เลยอะฮะ
อ่า
มันช็อกแบบ วันนั้นคือแบบผมวิงเวียนศีรษะเป็นลมแน่นอนนะฮะ
อ๋อ
ครับ
คุณวิงเวียนศีรษะเหรอครับ
อ่ะอ่ะใช่ใช่ครับใช่
คุณวิงเวียนศีรษะทำไมคุณไม่ใช้ ยาดมตา เซียงเพียง จิ้ว นี่คือผลิตภัณฑ์ชั้นดีทำไมคุณไม่ใช้
อ่า
ที่บ้านเขาพูดกัน
ครับอ่ะมันก็คงกระจิ๋วหลิวน่าดูใช่ไหมครับพี่
มันเป็นไซส์ขนาด10 มิลลิลิตร
10 มิลลิลิตรอ่ะครับ อ่า ครับพี่คือวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องผีที่เจอในสวนสนุกอะฮะ ครับ
เจอผีในสวนสนุก
ใช่ใช่ครับ
เออ ผีในสวนสนุกเป็นผี ที่อยู่ในสวนสนุกของนี่หรือเปล่าครับ
ที่ไหนอีกล่ะฮะพี่
ดินแดนแห่งความฝันความสนุกในครอบครัว
ครับ
สวนสนุกดรีมปาร์ค คุณไปอยู่ที่ดรีมปาร์ค
เกรงว่าไม่ใช่ดรีมปาร์กอะพี่
ไม่ใช่ดรีมปาร์ค
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ เป็นที่หนึ่งแล้วกันแถวกรุงเทพพี่แถวกรุงเทพ
กรุงเทพ
ใช่ครับกรุงเทพแถวกรุงเทพ
คุณ อ่ะ งั้นช่วยเล่าหน่อยครับว่าเป็นผีชื่อว่าอะไรครับ
ผมมาเล่าเรื่องผีเรือเป็ดครับ
ผีเรือเป็ด
ใช่ครับพี่
ถ้าคุณนึกถึงเป็ดคุณต้องนึกถึงเป็ดจากร้านสุกี้ชื่อดังชื่อว่า KM
พี่ครับ อ่า
ครับ
ผม ได้ยังพี่ ผมเล่าได้ยัง
อ๋อ โทษทีครับสิครับ
อ่า
เชิญเล่าได้เลยครับ
ผมจะเล่าแล้วนะ โอเค
อ่ะได้เลยครับ
ครับ คือ วันที่ผมไปนะครับเดินทาง ไปเที่ยวที่สวนสนุกแห่งหนึ่งแถวกรุงเทพ
สวนสนุกอ่ะ
แห่งหนึ่งครับแล้วก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยผม
ดีปาร์คป่ะครับดีปาร์คว่ะ
ดรีมปาร์คไม่น่าใช่ฮะพี่
ไม่น่าใช่ดีปาร์ค
ดรีมปาร์คไม่น่าใช่ผมกลัววันนั้นผมก่อนจะเข้าไปอ่ะผมรู้สึกมวนท้องไปหมดผมรู้สึกว่าสวนสนุกมันน่ากลัวมากแล้วก็ไม่ได้
ผมขอแนะนำผลิตภัณฑ์ยาธาตุน้ำขาวตามม้าบิน
มาอะไรนะพี่
ม้าบิน
ม้าบินแกมันแก้ปวดท้องจริงๆเหรอพี่
แก้ปวดท้องครับผมกินมาทุกวัน รู้สึกปวดท้องที่ไหนผมกินม้าบินตลอด
อ่า ครับผม แล้วผมอ่ะข้ามเรื่องปวดท้องก็ได้พี่ คือผม
ได้ครับ
วันนั้นเนี่ยผมรู้สึกมวนเพราะว่าผมไม่ได้กินข้าวผมไม่ได้กินข้าว
ข้าว
ครับ
ทำไมคุณไม่กินข้าวที่มันวิตามินดี
อ่าอ่าอ่าฮะ
ทำไมคุณไม่กินข้าว วันสี ข้าววันสีเป็นข้าวที่มีวิตามิน A B C D C และ D จนถึง Z
โอ้ย
เป็นข้าวที่คุณได้สรรพคุณอย่าง100%ทำไมคุณไม่กินข้าววันสีก่อนที่จะไปสวนสนุก
เออ ผมคงผิดเองนะพี่ไม่ได้ซื้อแต่ว่าเดี๋ยวผมซื้อแล้วเดี๋ยวผมเล่าเสร็จเดี๋ยวผมซื้อเลย
อ๋อครับผมได้ครับ
คือพอผมเนี่ย ปวดท้องเพราะว่าไม่ได้กินม้าบิ่นอะไรพี่แล้วก็ข้าววันนสิงอะไรของพี่อะนะ
วรรณศรีครับ
วรรณศรีนะพี่นะ
ครับ
ผมก็ไปกับเพื่อน
ครับ
แต่มวนท้องก็ซื้อบัตรเข้าไปครับ
ซื้อด้วยอะไร
ซื้อด้วยเงินสดฮะ
คุณซื้อที่เงินสดอย่างแย่คุณ
ใช่ครับ
ก็จะไม่ได้ราคาดีทำไมคุณไม่ใช้บัตรเครดิตตา ติซี่ บัตรเครดิตติซี่
ดิสซี่
ติซี่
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 มันลดราคา
ติซี่แบงค์
ดิซี่แบงค์
มา ถ้าคุณใช้บัตรเครดิตติซี่แบงค์ถ้าคุณเป็นลูกค้าใหม่
ครับ
คุณแค่ซื้อบัตรหลังจากนั้น1 เดือนต่อมาคุณสามารถผ่อนยาวได้หนึ่งชั่วโคตร0%
โอ้โหย ทำไมผมคิดเรื่องนี้ไม่ออกเลยนะพี่นะ
เออน่าเสียใจจริงทำไมคุณไม่ใช้ติซี่
อ่า อ่าครับผมงั้นผมเข้าไปในสวนสนุกได้เลยนะ
เข้าได้เลยครับเข้าได้
ผมเข้าไปสวนสนุกครับแล้วก็เดินไปกับเพื่อนก็รู้สึกว่าสวนสนุกเนี้ยมันมีความแปลกๆอยู่เพราะว่ามันรู้สึกมันเปิดไฟมันดูไม่สวยงามเป็นสวนสนุกที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
หมายความว่าหลอดไฟที่เขาใช้เขาไม่ใช้หลอดไฟดี
อ่าอะไรนะพี่
เขาไม่ใช่หลอดไฟดี
หลอดไฟนี
ทำไมเขาทำหลอดไฟดี
หลอดไฟดีดี
ทำไมเขาไม่ใช้หลอดไฟที่สว่างสว่างอย่างหลอดไฟยี่ห้ออดัม
อ่ะ
ยี่ห้ออดัมเป็นหลอดไฟชื่อดังจากประเทศอังกฤษ
ครับ
เป็นหลอดไฟที่ไส้หลอดไฟแล้วไม่มีวันขาด100%เพราะไส้ทำมาจากคาร์บอน
โอ้
ที่หลังคุณไปบอกสวนสนุกด้วยว่าให้เปลี่ยนมาใช้หลอดไฟอดัม
อ่าได้ได้ได้พี่ได้เดี๋ยวผมวันนั้นถ้าผมกลับไปอีกเดี๋ยวผม จะให้เขาเปลี่ยนให้นะพี่นะ
ได้ครับ
คือพอหลังจากที่ผมเข้าไปในสวนสนุกนะครับ แล้วก็ เดินเดินไปก็รู้สึกแบบว่า เดินพอเราก้าวเดินไปทุกจุดเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยพี่
น่ากลัว
เวลาที่แบบว่าผมเดินไปย่างเท้าไปปึ๊ก ปึ๊ก ย่างเท้าออกไปแล้วแบบ ไม่สบายเลยอ่ะคือแบบมันไม่เหมือนสวนสนุกที่เรารู้จัก
ไม่สบาย
ใช่ครับ
ทำไมคุณไม่ใช้รองเท้าแตะตาแอดดี้
อ๋อครับครับ
รองเท้าแตะตาแอดดี้เป็นรองเท้าที่นุ่ม
ครับ
นุ่มเหมือนคุณไม่ได้เหยียบอะไร
ไม่ได้เหยียบอะไรเลยเหรอฮะ
ใช่ครับมันนุ่มถึงขนาดนั้น เป็นรองเท้าที่ไม่มีเสียงด้วยคุณไม่ต้องมีเสียงแตะแตะแตะ
ไม่มีเสียงแตะด้วย นุ่มด้วย
ใช่ นุ่มด้วย
โอ้โห แล้วก็ผม
ทีหลังถ้าคุณจะไปที่ไหนผมแนะนำรองเท้าแอดดี้
อ่าได้ได้ได้พี่ได้ เอางี้
เนาะ
ต่อแล้วกันพี่ คือพอผมผ่านเข้าไปที่ตัวของเครื่องเล่นเครื่องแรก
ได้ครับ
นะครับ
ครับ
พอที่แรกผมเห็นก่อนว่าผมอะตั้งใจจะไปเล่นอีกตัวหนึ่งจะไปเล่นเรือเป็ด แต่ว่าผมเห็นม้าหมุนฮะ
เรือเป็ด
อย่างแรกเลยม้าหมุน
คุณไปเห็นม้าหมุน
ใช่ครับม้าหมุน
ม้าหมุน ม้าหมุนตามเข็มนาฬิกาทวนนาฬิกาครับ
ตามเข็มอะพี่
ตามเข็มนาฬิกา
ใช่เลยครับ
ตามเข็มนาฬิกา เหมือนกับนาฬิกาจากประเทศญี่ปุ่น
ครับอ่าครับผม
นาฬิกาญี่ปุ่นชื่อลากใส่
ลากใส่นะพี่อะไรนะ
นาฬิกาญี่ปุ่นชื่อลากใสเป็นนาฬิกาญี่ปุ่นที่อยู่มายาวนานกว่า110 ปีเป็นนาฬิกาชั้นนำที่ทั่วโลกใช้กันเป็นราคาที่คุณต้อง
อ๋อ
จับต้องได้
เป็นราคาจับต้องได้ด้วย
คุณซื้อสักเรือนไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ เดี๋ยวผมใช้ส่วนลดกับดิซี่เอาพี่
ติซี่ครับติซี่
ครับคือเออต่อเลยนะฮะต่อเลย
ครับผม ใช้ได้ครับนะครับ
ครับคือหลังจากที่ผมเนี่ย เดินเข้าไปนะ แล้วเห็นมาหมุน คนก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยพี่คนมีอยู่น้อยเดียว ไม่ยอมมาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เริ่มสงสัยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ จนกระทั่งที่ผมหยิบน้ำขึ้นมากินฮะผมหยิบอ๋อตายแล้ว
น้ำ
ครับครับหยิบน้ำ
<laughs> ดีมากต่อเลยครับ
อ๋อนึกว่าพี่มี พอถึงจังหวะที่ผมกำลังหยิบน้ำ
จบแล้วสำหรับรายการผีในหัว What in Your Head นะครับก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์เยอะแยะมากมายที่มาสนับสนุนรายการเรานะครับ ขอบคุณมิตรเทียมประกันภัยนะโอ้น้องกินน้ำน้องสำลักน้ำปะเนี่ย
<coughs> ผมกลืนแล้วพี่สบายดีครับ
ถ้าน้องสำลักน้ำคุณต้องทำประกันกับมิตรเทียมประกันภัย
โอ้ ครับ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 ผม
ผมมิตรเทียมนะครับขอบคุณมิตรเทียมประกันภัยมากนะครับขอบคุณ ยาอมโตบันนะครับในการเจ็บคออ๋อน้องเจ็บคอเลยครับเมื่อกี้
อ๋อจะนะครับผม ครับมีเจ็บบ้างนะ
ครับขอบคุณไวน์นะไวน์จากประเทศฝรั่งเศสนะครับเริ่มระบอง กระดองแย่นะครับ
อ๋อ
ขอบคุณมาที่มาขอบคุณสปอนเซอร์เรานะครับแล้วก็แน่นอนนะครับ ผู้สนับสนุนหลักใจดีนะครับ ยาปลูกผมไลสาร แล้วก็นะครับ เว็บไซต์ผลไม้ชื่อดังนะครับกองสละพัดนะครับ
อ่าฮ่าฮ่า
ก็สามารถไปสนับสนุนกันได้
เออ ครับ
นะครับจบพระสัญญาผีโหวัดอินเดียครับ เจอกันใหม่พุธเว้นพุธพุธ1พุธ3กับเวลาใหม่ของเราครับเวลาดี4 ทุ่ม นะครับเวลาดีที่คนอวดผีเคยอยู่
ครับ
นะครับเจอกันครับเวลาใหม่แบบนี้ได้นะครับ และผีหัวอินเดียเฮดต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
มีตัวไหนอีกไหมพี่ เออ
เรื่องเล่าสยองขวัญจากผีหัวสนับสนุนโดยพอดแคสต์ผีชื่อดัง ผีอยู่ในหัว
มึงยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังรายการของเราจนจบ อย่าลืมเข้ามาติดตามและติชมได้ใน Facebook Fanpage Twitter Instagram YouTube ของ Feedpod และเว็บไซต์ feedpod.net ติดต่องานและลงโฆษณาได้ทาง feedpod2019@gmail.com Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast.